สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับฝืนธงแดงนะครับลงเล่นน้ำหาดเฉวงคลื่นซัดทีเดียว 5 ราย หนุ่มจีนและออสซี่จมทะเลดับนะครับ เมื่อเวลา 13.00 น. วันที่ 2 มกราคม 2559 ศูนย์วิทยุสื่อสารสภ.บ่อผุดอำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี รับแจ้งว่ามีนักท่องเที่ยวจมน้ำทะเลหลายรายทำให้เสียชีวิต 2 ราย ที่บริเวณชายหาดเฉวงหมู่ 3 ตำบลบ่อผุด จึงได้รายงานให้พันตำรวจเอกเทเวศ ปลื้มสุด ผู้กำกับการสภ.บ่อผุดและแจ้งให้ร้อยตำรวจเอกกันตพลศรีสุขใสร้อยเวรสภ.บ่อผุด พร้อมด้วยตำรวจท่องเที่ยวเกาะสมุยตำรวจน้ำเกาะสมุย ตำรวจสายตรวจและหน่วยกู้ชีพกู้ภัยเกาะสมุย รุดไปตรวจสอบ ที่เกิดเหตุบริเวณชายหาดเฉวงพบร่างของนักท่องเที่ยวนอนเสียชีวิตอยู่ที่ชายหาดทราบชื่อว่านายแจ็คสันแกลลี่ไมเลสอายุ 71 ปีถูกคลื่นทะเลซัดจมน้ำเสียชีวิตส่วนนักท่องเที่ยวอีก 4 รายรับแจ้งว่าได้จมน้ำทะเลเวลาไล่เลี่ยกัน เจ้าที่นำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้แล้ว และรับแจ้งว่า ต่อมาว่ามีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีก1รายนะครับเป็นชายชาวจีนทราบชื่อว่านายชูจางศิลป์อายุ 32 ปีและอีก 3 รายแพทย์ช่วยชีวิตจนพ้นขีดอันตรายแล้ว จากการสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์นะครับกล่าวว่า เมื่อช่วงสาย ผู้ตายชาวออสเตรเลียมาอาบแดดและเล่นน้ำทะเลเจ้าที่โรงแรมจึงเข้าไปเตือนแต่ผู้ตายไม่เชื่อฟังยังคงลงเล่นน้ำต่อจากนั้นไม่นานก็ได้ยินเสียงคนร้องให้ช่วย จึงนำห่วงชูชีพที่มีอยู่หน้าโรงแรมไปช่วยนักท่องเที่ยวรายนี้ขึ้นมาจากน้ำทะเลแต่ก็ไม่สามารถช่วยชีวิตได้ทัน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตำรวจท่องเที่ยวตำรวจน้ำและตำรวจสภ.บ่อผุดออกเดินเท้าและขับรถ ATV ประกาศให้นักท่องเที่ยวที่กำลังเล่นน้ำทะเลขึ้นฝั่งเพื่อความปลอดภัยเพราะคลื่นแรงเกรงว่าจะได้รับอันตราย ถึงแม้จะมีการปักธงแดงและ ป้ายเตือนแล้วก็ตามแต่ก็ยังมีนักท่องเที่ยวไม่ปฏิบัติตามประกาศเตือนดังกล่าว และเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะ ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจจากสภ.บ่อผุด ใช้รถ ATV ออกถือป้ายเตือนนักท่องเที่ยวให้ขึ้นจากการเล่นน้ำทะเลเพื่อความปลอดภัยนะครับ